ค่ะมีวิธีเอาลูกนะคะเนาะกลับมาเข้าเต้าบ้างไหมคะปั๊มไม่ออกเลยแต่ใช้มือบีบออกดีค่ะแสดงว่าเครื่องปั๊มอ่ะมันยังไม่แบบ มันยังไม่ได้จึ้งใจเราถามว่ามีวิธีให้ลูกกลับมาดูดเต้าไหมมีนะคะเนาะแต่จะอธิบายให้คุณแม่ฟังก่อนว่าแม่ทำไมอ่ะเวลาที่ลูกเราอ่ะไปเจอขวดอ่ะแล้วทำไมเขาแบบเปลี่ยนใจจากเราอ่ะเธอฉันจะบอกเลยนะคะว่าเต้ากับขวดเนี่ยทำงานกันคนละกลไก อย่างสมมุติว่าเต้านมเราอย่างนี้ใช่ไหมคุณแม่คะเต้านมเราอย่างเงี้ยค่ะเปรียบเสมือนว่าเราค่ะเดินขึ้นบันไดโดยการที่เราค่ะคือเดินขึ้นบันไดสิบขั้นสิบชั้นเดินขึ้นบันไดสิบชั้นเป็นไงคะเหนื่อยมากเลยแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่แบบเราให้ลูกค่ะดูดจุกนะคะประดุจดั่งเราอะค่ะขึ้นขึ้นชั้นสิบโดยการกดลิฟต์ขึ้น ฉันถามเธอหน่อยว่าเดินขึ้นบันไดสิบชั้น กับกดลิฟต์ขึ้นติ้ง ผมไม่เสียทรงเลยเมคอัพไม่หลุดเลย เธอชอบแบบไหนโอ้ยสาวเป็นฉันนะคะฉันก็ชอบนะคะกดลิฟต์ขึ้นบันไดเนาะต่อให้ฉันจะบอกว่าคนใกล้ค้าสนับสนุนเรื่องการออกกำลังกายแต่คือฉันก็เหนื่อยเนาะในบางทีนะคะเธอเข้าใจไหมคือฉันก็ต้องออกมาบางทีฉันก็บอกว่ากดลิฟต์ขึ้น ทีเนี้ยลูกเราอ่ะพอไปเจอนะคะเนาะสิ่งที่ง่ายคนเราอ่ะพอเจอสิ่งง่ายอยากจะกลับไปใช้ชีวิตแบบยากลำบากเหมือนเดิมไหมคะ ไม่ ง่ายทะลุมิติ เอาเหงือกกดไหลเลยเหงือกกดไหลเลยไม่ต้องรอโอ้โหอิ่มหนำสำราญเป็นฉันฉันก็เลือกขวดนะคะสาวเพราะมันง่ายสะดวกนะคะเนาะทีนี้พอเธอพอจะนึกออกหรือยังว่าโอ้ฉันรู้แล้วว่าทำไมลูกฉันนะคะถึงไม่เอาเต้าเออเพราะเหตุนี้ทีนี้ถามว่าเออแล้วจะทำยังไง ถ้าสมมติว่ามันเป็นจุกคล้ายๆจุกเสมือนนมแม่อันนี้อาจจะแบบง้อเขาไม่ได้ยาก อาจจะแบบว่าเอาเขามาดูดเกาะติดนึบเต้าอยู่ตลอดเลยอยากจะกินก็คือเอาเข้าเต้าอยากจะกินก็คือเอาเข้าเต้าเอไอเอเอาเข้าเต้าอาจจะแบบร้องในตอนแรกแต่ว่าพอแบบกินบ่อยๆก็จะรู้สึกว่าเออร้องไปก็ไลท์นะคะบอยแม่สุดท้ายแม่ก็ต้องให้แบบดูดเต้าอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เขาก็จะยอมกับอีกทริคอันนึงคือ ใช้ syringe อะค่ะหลดหยดหยดหลอกล่อข้างเต้าเพื่อให้เขารู้สึกว่าเออดูดเต้านะแต่ว่าหนูดูสิมันมีนะคะเนาะน้ำนมหยดเข้าปากหนูตลอดเลยนะเขาจะได้รู้สึกว่ามีกำลังใจในการที่จะดูดนะคะเนาะทำซ้ำๆบ่อยๆนะคะอาจพอช่วยได้แต่ว่าถ้าสมมติว่ามาคลินิกนมแม่หรือว่าสถานพยาบาลที่ดูแลเรื่องของนมแม่ค่ะเขาจะมีการใช้อุปกรณ์ที่ชื่อว่า Lactaid Lactaid นะคะก็คือจะเป็นอุปกรณ์นะคะจะเป็นสายแบบ feel แบบสายให้อาหารไม่แน่ใจว่าคุณแม่แบบเคยเห็นหรือเปล่า มันจะเป็นแบบ feel สายให้อาหารแบบนี้ เป็นสายให้อาหารแบบนี้เนาะแล้วก็ต่อนะคะกับ syringe โอ้ย syringe ฉันไปไหนนะคะเนาะอ่ะต่อกับ syringe ลักษณะแบบนี้ปึ๊บปึ๊บแบบนี้ใช่ป่ะแล้วก็จะเอาค่ะมันมาเปิดนะคะตรงที่หัวนมของคุณแม่มันจะเป็นอุปกรณ์ Lactaid แบบนี้อันนี้จะมีนมแล้วก็เอาลูกค่ะมาดูดนม คือลูกอ่ะจะเหมือนแบบว่าดูดจากเต้าเนี่ยแหละ แต่ว่าจะมีน้ำนมมาหาไหลหลอกฟืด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  feel เหมือนแบบว่าเฮ้ยฉันดูดนมจากขวดนะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็พอช่วยได้ แต่นี้คุณแม่จะต้องไปไล่รับการ train นะคะเนาะจากสถานพยาบาลก่อนนะคะแม่จะได้แบบว่าสบายใจเออประมาณนั้น ทีนี้ถามว่าคุณแม่ทำไมฉันปั๊มนมด้วยเครื่องแล้วมันไม่ออกจริงๆจะต้องบอกเลยว่าประสิทธิภาพเครื่องเนี่ยสำคัญมากเลยนะมีผลนะคะต่อปริมาณน้ำนมของคุณแม่ปั๊มไม่ออกก็เพราะเครื่องนั่นแหละนะคะดังนั้นคือแม่ไปเช็คก่อนปั๊มนมไม่ออกใช่ไหม support มันดีไหมเนี่ยเครื่องปั๊มนมอันนี้นะคะเนาะแต่พลังมือฉันจะบอกเธอเลยนะ พลังมือควบคุมได้ทั้งหมด ถ้าเธอบีบนมด้วยมือเป็น เครื่องปั๊มนมก็เครื่องปั๊มนมเถอะค่ะ เอาจริงๆ ฉันจะบอกเธอเลย เธอ เครื่องปั๊มนมก็เครื่องปั๊มนม ถ้าเจอพลังมือของเธอนะคะ ที่บีบนมกระซวกเป็นนะคะเนาะฉันจะบอกเลยว่าพลั่งพลูยิ่งกว่าเครื่องปั๊มนมฉันก็ติวแม่มาแล้วคุณแม่ค่ะ